นักออกแบบจะต้องศึกษาค้นคว้าเรื่องของศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ เพราะว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ยพื้นถิ่นเนี่ยจะมีศิลปวัฒนธรรมซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองอย่างชัดเจน เนื่องจากพื้นที่จำกัดในของพื้นที่แค่ A1 2 แผ่นนะคะ การที่เราจะดึงเอา ความรู้ความสามารถแล้วก็วิชาชีพของเราที่เข้ามาสู่กระดาษ A1 เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือการสร้างคอนเซปต์ของงานให้ชัดเจน การสร้างคอนเซปต์ของงานชัดเจน จะต้องไปศึกษาค้นคว้าว่าศิลปะวัฒนธรรมล้านนา หรือศิลปะวัฒนธรรมภาคเหนือเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรที่สำคัญ แล้วก็ดึงเอาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่สำคัญตัวนั้นออกมาสู่ผลงานออกมาให้ได้ การเข้าประกวดโครงการนี้เนี่ยนอกจากเป็นใบเบิกทางแล้วเนี่ยยังทำให้วิชาชีพเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อคนที่ทำประกอบวิชาชีพนี้ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในการที่ว่าสื่อว่าคนไทยเรามีความรู้ความสามารถที่จะสามารถจะทำ วิชาชีพนี้ให้สู่สากลได้ อยากจะเชิญชวนให้ผู้ออกแบบที่มีการเรียนการสอน แล้วก็ในกระบวนการของ 18 สถาบันที่มีการเรียนการสอนในเรื่องการออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยได้เข้ามาประกวด เพราะว่านี่คือเวทีหนึ่งในการที่เราจะได้สร้างผลงาน รวมที่ผู้ประกอบวิชาชีพด้วย ว่าเราจะได้มีการสื่อว่าวิชาชีพเนี่ยมีผลสำคัญต่อการพัฒนาประเทศอย่างไร แล้วก็เวลาที่เราจะออกแบบเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นที่จะมาใช้สถานีนี้ จะมีคนจากทั่วโลกเข้ามาใช้สถานีนี้ การออกแบบเพื่อให้แสดงความจากไทยสู่สากลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อยากจะเชิญชวนให้ผู้ออกแบบ ผู้ที่ทำงานวิชาชีพนี้ได้เข้ามาใช้เวทีนี้เป็นในการแสดงความคิด แล้วก็ได้สร้างสรรค์ผลงานเพื่อให้สู่สากล